สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ขยี้ตาแตกใบเฟิร์นพัสกร ฉีกลุคประชันสวยอแมนด้า จุดนี้คนแห่ทักรัวๆ มีกระแสข่าวแว่วๆมาว่าใบเฟิร์นพัสกรลูกสาวของจตุรงค์มกจ๊กกลับไปดีรักกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ เจโม่จตุรนต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆจากปากเจ้าตัว แต่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้สาวใบเฟิร์นดูสดใสสวยวันสวยคืนจริงๆ ออร่าเหมือนคนกำลัง in love เลยล่ะค่ะ แต่ก็ไม่แปลกที่จะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบ อย่างภาพล่าสุดใน ไอ จี ของเธอก็ทำเอาคนบันเทิง รวมถึงเหล่าแฟนคลับฮือฮากันยกใหญ่ กับภาพของสาวใบเฟิร์นลงเมคอัพสุดปัง มาในลุคสวยโฉบเฉี่ยวสไตล์อแมนด้า มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าด้ากลับถึงไทยแล้วค่ะ ด้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ แฮชแท็กอย่าด่าด้า แฮชแท็กช่างแต่งหน้าว่าง โดยบังคับด้ามาแต่ง แฮชแท็กด้าเอาเท่าที่ได้เมคอัพ หลายคนตกอกตกใจเพราะความสวยมากๆ จนจำแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ